ถึง
นี
พ่อพลายเอกชัยนะครับ
่
ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงก็มีแต่
บรรยากาศ ยามบ่ายนะครับ ตอนนี้ฮะ
ความร่มเย็น
เราก็จะด
เป็นสุขกับครอบครัวูนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ผู้คนที่มาเยี่ยมพ่อพลายเอกชัย นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ อากาศร้อนอบอ้าว อ้าวแล้วแม่ล่ะ อ๋อ เอ้า ลุงเอาขนมมาให้
ขอบคุณค่ะ
เออ โดนน้ำแช่แกกินได้เลยไม่เป็นไรนม
ทำอะไรอ่ะติดสินบนเจ้าพนักงานเหรอ ลูกหลานเจ้าพนักงานเหรอ ฟังให้ดีนะ
เอาเป็นยังไงบ้างพี่มาวันนี้เราไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย
วันนี้อย่ามาใกล้แล้วไม่สบายจริง
เอาพี่ไม่สบายเหรอ
ก็ถึงออกห่าง
เหรอ พี่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้วันนี้ล่อยาไปสี่เม็ดแล้วยังไม่ดีเลย
เอาเหรอโอ้มีหน้าเหรอเห็นผมเห็นผ้าคลุมหัวอยู่ ไปตัดผมมาแล้วเป็นไข้เนาะ
เนี่ย เปลี่ยนหลังคาบ้านใหม่มันตากฝนเมื่อวานนี้ไง
อ๋อตากฝนเมื่อวานนี้
ครับ
เป็นไข้หวัดปะ
ก็ยังไม่รู้เนี่ยมัน
เป็นปวดเนื้อปวดตัวปวดตามข้อปวดกระดูก
แต่มันออกร้อนหน้าบุบวับบุบวับ
พี่ไม่นอนแช่น้ำอ่ะจะได้
อันนี้แค่ออกร้อนหน้ามันไม่ได้ออกร้อนตัว
อ๋อตอนนั้นได้เฉยเอาหายไปพี่
ถ้าจะเอาหน้าจุ่มน้ำเดี๋ยวลมหายใจไม่ออก
พูดพูดเล่นพูดเล่น เอาขออภัยนะครับเล่นกับพี่บรรทัดเฉยๆครับไม่มีอะไร อ่ะถ้ายังไงก็ขออภัย
ไม่สบายแล้วแต่ใจก็ยังโอเค
อ่ะสู้ๆครับพี่ เออ เป็นกำลังใจให้ อ้าว <laughs> เป็นยังไงบ้างตอนนี้ครึ่งวันแล้วคุณยาย
ก็ดีอยู่ไม่เป็นไรดีอยู่
ดีอยู่เนาะ
จ้า
ขายได้อยู่เนาะวันนี้เนาะ
จ้า
เออแล้ว ของคุณยายบุญนวยวะ
งบ
คุณยายงบ
ยายงบ
อ๋อคุณยายงบก็เป็นยังไงบ้าง
ไปได้
ขายได้อยู่เนาะโอ้เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยเขาต้ม
เนี่ย
โอ้อยู่นี่ โอ้ย
ไปตั้งเยอะแล้วมันเต็มเนี่ย
อ๋อเอามาเยอะเออเข้าไปตั้งเยอะแล้ว
จ้า
คุณยายไม่เป็นไรคุณยายไว้ขายเถอะ
เย็นเย็น
เออเอาไว้ขาย
ให้จริงไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร คุณยายไว้ขายเดี๋ยวผมผมจะมาขอคุณยายกินเองวันหลัง นะครับขอบคุณมากๆเลย
จ้า
เออ เออคุณยายเอาไว้ขายเลยจะได้มีกำไรเยอะๆ ขายดีนะครับ นี่ก็ ข้าวโพดถุงก็มีเนาะโอ้โหนะเป็นเอาแบบสดๆเลย
เออสดก่อน
นี่ฮะ
ตัดมาเช้า
ตัดเมื่อเช้าเนี่ยปลูกเอง เออเอาเอาเอา
นี่กลับบ้านหรือนอนนี่
นอนอยู่นี่เลยครับ
อ๋อ
เนี่ยนอนอยู่เต็นท์เนี่ย
จ้าจ้า
เนี่ยนอนตรงนี้เลย
น้ำบ้านเดียวกัน เป็นเพื่อนกันเยอะ
อยู่ปทุมธานีครับคุณยาย
ตรงนี้
เออร้อยกว่าโล ไม่ไกลหรอก
ไกลเราเคยไปทำงานอยู่เคยไปไม่
เออ แต่ว่าหนักค่าน้ำมัน <laughs> ก็เลยนอนนี่
ดีแล้ว เป็นเพื่อนกันเยอะ
อืม เออเป็นเพื่อนกันก็มีคนหลายคนนอน
สนุกไหมอยู่นี่ไม่เป็นไรไม่มีอะไรนะ
โอ้ สนุกมาก
สบาย ๆโอ้ยคุยกันสนุกดี
อยู่สบายเลย
จ้า
เออ
เมื่อจุ่มบ้านนี่ก็อยู่ที่บ้านอยู่
ครับผม เอาฝากสนับสนุนของคุณยายด้วยนะครับ นี่ฮะ เป็นแถวเลย
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ
ทางเข้านี่แหละครับปอกข้าวโพดนี่แหละ
จ้า ดีใจไหมยายมาขายอ่ะดีใจไหมดีใจไหม
ฮะ แล้วดีใจครับดีใจ เอาเอาถ้าวันนี้ขายหมดพรุ่งนี้ฟ้อนเนาะ
ล
<laughs>
จ้าลำวันนี้ล่ะไม่ขายเมื่อวันนี้ก็ลำวันนี้
เอาลำวันนี้แหละถ้าขายหมดลำวันนี้เลยนะอ๋อเอาเอา
ำลำให้พ่อพายเลย
<laughs> เออ
ลำไม่พอพาย
ลำให้พ่อพายชมเลยเนาะ
จ้า
เอาบรรยากาศนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ ผู้คนเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดินทางมาชมแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ครับ มีโอกาสมาเยี่ยมอีกเด้อเอานี่ครับ ครับผมพี่ก็มาแต่เมื่อวานนะฮะมาแต่เมื่อวานนะครับเมื่อคืนนอนที่รีสอร์ทเมื่อเช้าก็มาแต่เช้านะครับ ซื้อกับข้าวกับข้าวมาทานด้วยนะอืมปิดก่อน ปิดจมูกก่อน เห็นพี่มันไม่สบาย
อืม
ต้องออกห่างช่วงนี้นะครับ
จริงอันนี้จริงเลยใครไม่ซื้อพลาดนะ
ใช่พี่เอาผัดมาแล้วก็ต้ม
ใครไม่ซื้อถือว่าพลาด
ใช่ไหมคะโอ้ยพี่ยังซื้อสมุนเลยเนาะ
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วทางนี้
ใช่ไหม
เหลือกี่ใบเอารถเข้ามา
หนูน้อยยังกินได้เลยก็บอก
เก้าใบ
อ้าวเหลือเก้าใบครับใกล้เป็นจริงแล้ว
พี่เขายังบอกว่าเดี๋ยวขอข้าวจักจานแล้วก็ปลาร้าสับช่วย
อ้าวใครมาก็อย่าลืมสนับสนุนครับอ่ะผมก็ช่วยน้องเขาไปหลายใบเหมือนกันเมื่อเช้านี้
ขอบคุณนะคะ
ไปชวนเพื่อนมาช่วยด้วย
ไหน
อ่ะ
ไปหาเองกินเองยังไม่ได้เนี่ยกว่า
รอรอรอ อีก
ในเวลา
จะต้ม
นิดเดียว
ที่
กว่าจะอะไรใช่
ยี่สิบบาทอิ่มเลย
ยี่สิบบาทได้พออิ่มเลยอ่ะ
ค่ะ
ที่ผมไปไปขายไม่ได้เนี่ย
เป็นยังไงแม่ค้าของตอนนี้
ค่ะ ค่ะได้เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเนาะ
ใครไม่ซื้อหน่อไม้กลับบ้านไปนี่ถือว่าพลาด
อ่าสู้ๆครับ
แหมพี่เขาบอกหน่อไม้ต้มอร่อยค่ะ
ได้ฮะทานเองแล้ว
อ๋อ
ยังไงทานเองแล้วนะ
นี่ครับการันตีได้อร่อยจริงครับ
โอ้อร่อยจริงป่ะพี่
จริงฮะพี่เอา
โอ้
ชิมดูก่อน
เอาชิมเลยชิมเลย
ทานได้เลยสดๆไม่ต้องไปจิ้มน้ำจิ้มหรอกถ้าได้น้ำพริกตาแดงหน่อยก็ดี
เออเอากินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยเออ
เลยแม่ค้าหน้า
อื
โอ
งองอนี่สุดยอ้ดแห่งความอร่อย
ม
สุดยอด
อร่อยครับ
อร่อย
ใครไม่ซื้อกลับบ้านถือว่าพลาด
คนหน้ายิ้มยิ้มอย่าไปซื้อนะครับต้องหน้างองอไว้
เออถือว่าพลาดเนาะ นี่ฮะ
พลาด
คือไปสับแล้วเอามาต้มใหม่ๆแล้วเอามาขาย
ใช่เลย
เออเห็น
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยทุกอย่าง
ครับ
คือเหมือนหน่อไม้สดเลย
สับเมื่อเช้าแล้วก็ต้มมาเลยไง
อืม
อ๋อสับ
มาสายไงก็บอกไม่ขายขายส้มโอแหละก็ต้มมา
อ๋อสับแล้วก็มาต้มมาเลย
จริง จริงครับจริงอร่อยจริงอร่อย
ต้มแล้วก็มาเนี่ย
เออนี่แหละ
จริงครับยี่สิบบาทโคตรถูกเลยผมยังคิดอยู่แถวบ้านผมขายไม่ได้เนี่ย
เออ ใช่ใช่ ของชาวบ้านนะครับ
ซื้อกลับบ้านนี่สุขภาพ
แกก็ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วยนะเนี่ยเออธรรมดาก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน เออ
อร่อยจริงฮะ
นี่ครับ
นั่งกินเล่นไปสามห่อไม่ต้องกินข้าวอะ
เออ สุดยอดเลย
อร่อยมาก ปกติมันจะเหม็นเปรี้ยว
เออ
มีกลิ่นนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่มีนะสดๆเลยหอม
ครับ สับ สับแล้วก็ต้มเลย
หอมแล้วก็หวาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับผม นะฮะ อ่า มาถึงแล้วหนึ่งชุดนะฮะ ส่วนด้านนี้เป็นยังไงบ้าง แม่ของแม่ค้า โอ้ยดมยาดมเลยบ่ นับเงินไม่ไหวเนาะ เมื่อย
ได้ดมยาดม
<laughs> เอาเอา
มาทางไหนเนี่ย
ดีอยู่เนาะ
พี่มาสัมผัสทางไหนเนี่ยหนู
เป็นยังไง ฮะ
ภาษาแม่
ก็ขอสอบถามนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เดินทางมาถึง
ข่อยบอกภาษาฝรั่งบ่เป็นเนี่ยเพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นอยู่บ่ โอ้ย
Welcome to Thailand
ปางช้างทองคำ
โอ้ยข่อยอายเพิ่น
เมื่อลงชื่อเสร็จแล้วนะครับลงชื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว
บอก เออ บอกภาษาอังกฤษบ่ได้อายเพิ่น
นะครับขอเรียนเชิญทางด้านในด้วยนะครับมีธูปให้
เออ
ไปจุดกราบไหว้ศาลพระกรรมนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
บอกภาษาอังกฤษบ่ได้ เออ เอานะครับคุณยาย
แล้วก็ติดตามพ่อพลายเอกชัยก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เดินทางมานะครับก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับพ่อพลายเอกชัยด้วยว่า
ทองห่อนะฮะ เอ เอาธุรกิจครอบครัว นะครับ ลูกชายลูกสาวลูกไผ่นะฮะ
พ่อพลายเนี่ยกว่าจะมายืนจุดนี้วันนี้ได้นะครับพบกับเส้นทางวิบากเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วหลายคนก็สบประมาทว่า ท่านไม่สวยไม่งามท่านไม่ใช่ช้างพลายเราต้องมาประจักษ์ด้วยสายตาตัวเองนะครับในแต่ละวันก็มีพี่ๆน้องๆพ่อแม่ที่มาเยี่ยมเยียนกันทุกวันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับขอขอบพระคุณด้วยครับ
อ่ะนั่งเลยค่ะ
พ่อจับไหม ตกไว้ตรงนี้ค่ะ อธิษฐานไว้ เดี๋ยวให้แป๊บนึงเดี๋ยว
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้